ไม่นะเปิดมาอีกแล้ว กับ Dinosaur นะครับ Dinosaur Dinosaur แบบนี้มีชื่อว่า Dinosaur World นะครับ Mobile ใช่ไหม เออ นี่ดัสเพโตสลัดเนี่ย อันเนี้ย หายใจเลย ซิงซิงเฮโลนัทนะครับ ชาวมายีสลัด นะครับ เนี่ย เรากำลังวิจัยซีซิงเฮโลนัทนะครับ อ่านอ่านออกได้นะ มีดัสเพโตสลัดอัลเบโตสลัดนะครับ ไลโทเนียกนะครับ ไอตัวที่ไอตัวที่สองถัดจากอเล็กโตสลัด นี่แท็กซี่ไดโนเสาร์ โอ้ผมรู้จักเยอะเลยนะคะ โซโลเฮลต้าเนี่ยเลย เฮ้ย ใครอ่านออกก็ฝากบอกด้วยนะ มันมีตัวชื่ออะไรบ้าง จริงๆอ่ะถัดจากไดโลโฟสลัดมันเขียนผิดเป็นคลีนะครับ จริงๆมันอ่านว่าไค ไคโลโฟสลัด ซูมา วินวินวี ซูมา วินวินวิ ซูมา วินวินวิ ให้ฟังเพลงหน่อยนะครับ มีลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรนะครับ ฟังฟังฟังนะครับ ฟังนะครับ ให้ฟังเพลง โอเคครับ เป็นไงครับ ฟังกันสนุกไหม และไดโนเสาร์ที่เราจะมาเป็นในวันนี้นะครับ สมมติผมเลือกตัวไหนครับ ผมเลือกตัวนี้ครับ ระดับผู้บุกรุก รู้ไหมครับว่าคาทาโลดอนโทสลัดนะครับ วิจัยเท่าไหร่คำตอบนั่นก็คือ ห้าพันแปดร้อย วีนะครับ มันเกินชั่วโมงนะครับ จะบอกไว้ก่อนเลย ชายฝั่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่โดดเด่นที่สุดของประเทศ เออ ไอ้จริงๆนะ ใช่ปะครับ อันนี้ก็ เอ้ย ดมดิ ใครมันอยู่แถวนี้ป้าวะ เออ หาผู้คนด้วย มีลิสโค คุณลิสโคมันอยู่นู่น แสดงว่าที่ที่คนจะเยอะมันก็คงจะอยู่นั่นนะครับ โอ้เนี่ยดูค่าความหิวเด้ พันเจ็ดแปดศูนย์ พันเจ็ดนะครับ เรียกย่อๆเนี่ยพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อ่ากระหายน้ำเหรอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับกระหายน้ำ ความหิวน้ำนั่นเอง เออ ถ้าทุกคนอยากมาก็ไปโหลด Roblox ตั้งรหัส ตั้งวันเกิด ลงทะเบียนตั้งรหัสตั้งวันเกิด ตั้งชื่อ แต่อย่าซ้ำใครนะครับ เอ้ย เอล เอล บักน้องน้ำนี่อีกแล้วข่อยบอกมักมันเลย เอ้พี่ซูโคมิมัส เราต้องเรียกน้องมัน เพราะว่ามันอ่อนกว่าเราไง เอว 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 เดินช้าจัง เอว เอว หิว หิว หิวมากเลย เฮ้ยนั่นมันเพื่อนนี่ เย้ พี่พี่ชาคาโล ชาคาโลสอง พวกพวกพี่ชาคาโล ทุกคนครับ ไอ้นี่มันชอบซ่านะครับ เนี่ยคอยาวตัวเนี้ย เอ้มีแอคโลเคนโทสลัดครับ เอ้เพื่อน อย่าตีเราเลยนะ เรายังไม่ได้ตีนายเลย เดี๋ยวเราตีเลย ตีทำไม เอ้ยอย่าตีเราดิ เรายังไม่ได้ทำอะไรที่ไหน เอ้ย นั่นไอ้นั่นมันเติม ดาโคสลพอร์ต เอ้า ไอ้นี่ก็ฆ่าเราทำไมวะ เอวโอ้เพื่อนเรามาแล้วนะครับ โอเคครับ เพื่อนเรามันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราต้องการสู้เชนเท่านั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะดัตเพนโตสลัดนะครับ วิจัยสามพันวิอ่ะ เกือบชั่วโมงหนึ่ง ห้าสิบนาทีอ่ะ เออ ดินแดนป่าก็ดินแดนป่า คาคาโลดอนโทสลัดเป็นหนึ่งในสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox เวลา เอ้ย เกิดมาก็เจอคอโอโคโคนอคนเลยเลย เปิดมาก็เจอเออเจอคอโอโคโคนอคน แล้วมันก็ตายเลย เรียบร้อยครับ อาหารฟรีอเล็กโตสลัด เป็นอาหารมอบให้กับข้าซะ แล้วมันก็เป็นจริงด้วย นี่ดัสเฟโตสลัดอยากเห็นตอนต่อการต่อสู้ไหมครับ เอเมื่อกี้แล้วก็ลืมนี่นะ เอเป็นทาผ่านมา เฮ้ยพี่ชาคาโล แล้วมันเก๋าเหรอ เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ ก็ตีดิ เออ ตอนตายก็ยังตีได้นะเว้ย สู่ชิงไปแล้วนะ โอ้เป็นไงครับ สนุกปะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็ต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ แป๊บนึงนะ ชาร์จก่อน ฟึบ อ้าว ไม่เข้า ไม่เป็นไรครับ คือว่า มันก็ยังชาร์จได้อยู่ โอเคครับ เป็นไงคลิปเนี่ย ก่อยไหม ถ้ามันก่อยหน่อยก็ขอโทษ โทษ โทษเลยนะครับ มา เอ้ซูโคมีมาร์ถูกดัดแปลงให้กินปลาเออ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ประโยชน์มันแล้ว เอ้แอคโล เอพี่ครับ ผมขอกินเนื้อพี่หน่อยนะครับ พอดีว่า ผมหิวครับ ไม่นะครับ คลิปเราจะต้องสิบนาทีเท่านั้น จะได้ไม่กลอย